กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับวันนี้นายหัวมหาชัยมาจัดโปรวันแม่แห่งชาติกับโกสนสวยๆแบบนี้ครับนี่เขาเรียกว่าโกสนครับผมใครอยากจะมอบของขวัญวันแม่ให้กับคุณแม่ครับผมนะกับไม้สวยๆแบบนี้กันเลยทีเดียวครับโกสนรถครับผมนะต้นใหญ่ๆฟอร์มใหญ่ๆครับผมนี่จาก หนึ่งพันห้าร้อย บาทให้เหลือเพียง ห้าร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งจัดไปเลยครับผมนะไม้สวยๆแบบนี้ครับผมนะจากพันกว่าบาทครับนะเพราะว่าฟอร์มนี้เลี้ยงมาประมาณสามปีแล้วครับผมนะเพื่อวันแม่รอบนี้ครับเรามีเพียงห้ากระถางเท่านั้นครับใครที่ทันก็รับไปนะครับแล้วมีกระถางไหนบ้างครับเดี๋ยวเราให้ดูทีละกระถางเลยทีเดียวครับ ต้นนี้ครับผมนะเป็นกระถางแรกหรือกระถางที่หนึ่งดีครับนะ <laughs> ก็คงจะเป็นกระถางที่หนึ่งนะครับผมนะสวยงามแบบนี้ครับต้นนี้นะครับผมนะมีหนึ่งช่อครับที่กลายเป็นสีเหลืองเรียบร้อยลงเรียนนายหัวมหาชัยแล้วครับผมนะไม้สวยๆต้นนี้รถครับผมนะแล้วก็ทรงเขาสูงครับนะต้นนี้สูงฟอร์มสวยเลยทีเดียวครับผมดูฮะนะนี่เป็นหลายปีเลยทีเดียวแต่ฟอร์มนี่สวยมากครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทครับผมนะ รถต้นนี้ครับเป็นต้นที่สองครับผมนะโอ้โหใบใหญ่จริงๆเลยฮะใบสวยมากฟอร์มใบชัดเจนใบนี่ไม่มีบิดผิวฮะใบครบหมดเลยฮะลำต้นใหญ่ครับผมนี่ครับ ต้นนี้ก็สองสามปีเลยทีเดียวครับผมความสวยความงามนี่เลยทีเดียวครับมีประธานมีรองประธานพร้อมเลยแล้วสีสันนี่เจ็บปวดจริงๆครับต้นที่สองครับผมนะเอาไปเลยครับต้นนี้กับโกสนสวยๆแบบนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทโปรวันแม่ครับผม ต้นนี้ครับนะเป็นโรสต้นที่สามครับต้นที่สามฟอร์มนี่สูงนะฮะดูครับผมและสีสันนี่สวยงามมากครับ แล้วลำต้นใหญ่แบบนี้ฮะต้นที่สามลักษณะสวยมากถึงช่อจะไม่เยอะนะครับแต่ใบเขาใหญ่จริงๆเลยครับผมนะแล้วใบนี่ครบนะใบสวยเลยทีเดียวครับ สีสันงดงามมากครับรถต้นนี้ฮะ นะนี่คือต้นที่สามนะครับแจ้งต้นมาด้วยอ้าวจดเบอร์โทรให้นายหัวด้วยนะครับผมนะศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่นะครับผมนะใครที่จะรับต้นไหนก็แจ้งนายหัวมาได้เลยครับสำหรับรถต้นนี้ครับผมนะอ่ะมาครับต้นต่อไปครับผม นี่ต้นที่สี่ครับผมโรสฮะดูฮะยอดเดินดีมากยอดสีเหลืองอร่ามแบบนี้ครับคือการแตกยอดใหม่นะครับผมนะฟอร์มใหม่ฟอร์มสวยกันเลยทีเดียวครับต้นนี้ห้าช่อใหญ่เลยทีเดียวครับนะฮะดูครับผมนะช่อเล็กๆเบียดบังอยู่ก็มีครับแต่นี่ฮะสวยงามครับผมนะสำหรับต้นนี้ครับโรสครับผมนะ นี่สวยเลยทีเดียว ฟอร์มสวยฮะพุ่มสวยจริงๆครับผมสำหรับรถต้นนี้ ใครที่สนใจต้นนี้ก็ต้นที่สี่นะครับต้นที่สี่สวยครับผม ต้นที่ห้าครับผมนี่ฮะต้นนี้สูงมากครับเขาเรียกว่ามีประธานมีรองประธานเป็นลักษณะที่ดีครับผมนะสำหรับโกสนนะนะไต่ระดับขึ้นมาแบบนี้ครับแล้วฟอร์มสวยแบบนี้กันเลยทีเดียวครับและต้นนี้สูงนะฮะประมาณห้าสิบกว่าเซนถึงหกสิบเซนเลยทีเดียวครับผมสำหรับรถต้นนี้ครับใครที่สนใจต้นที่ห้าครับผมต้นนี้จดไว้เลยครับอย่าลืมบอกด้วยนะว่าต้นที่เท่าไหร่ครับผมสวยๆแบบนี้ครับนะอ่ะต้นนี้สูงมากครับผมรถนะครับนะมีหลายช่อด้วยกันนะต้นที่ห้าครับผมต้นนี้ เอามีต่ออีกครับผมนะต้นที่หกครับต้นนี้ฮะนะเขาบอกว่าห้าต้นไม่จุใจนายหัวเอาหลายๆต้นเลยครับผมนะเอาไปเลยครับผมนี่ฮะตามคำสั่งของแอดมินเพจนะครับผมนะเอาไปครับนะให้จุใจกันไปเลยครับต้นที่หกครับฟอร์มสวยมากนะต้นนี้นะดูฮะใบเป็นชั้นขึ้นมาเสมอเลยทีเดียวแล้วยอดเดินดีครับนะเหลืองเขียวแบบนี้จัดไปครับกับความสวยความงามของรถต้นนี้ครับผมดูฮะสีเด่นเป็นสง่าเลยทีเดียวครับผมนะลำต้นใหญ่มากดูโคนต้นสวยสักขนาดนี้ครับรับไปได้เลยครับในราคาเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับ ต้นนี้รถต้นที่เจ็ดครับผมดูฮะ ลักษณะเด่นฟอร์มสวยนะครับผมต้นนี้ดูกันชัดๆเลยครับสีเด่นเป็นสง่าแล้วฮะเป็นแผ่แบบนี้ครับผมนะ เป็นเหมือนพัดเลยครับผมนะสวยงามครับผมต้นนี้นี่ฮะใครที่ชอบลักษณะแบบนี้รับไปได้เลยครับผม สวยฮะ นะนายหัวก็ไม่รู้จะบรรยายยังไงครับผมนะดูกันเอาเองครับชอบต้นไหนก็คุยต้นนั้นมาได้เลยส่วนต้นนี้นะครับผมนะ เขาสวยนะครับแล้วก็เป็นอีกแบบหนึ่งครับผมนะที่ใบเนี่ยแผ่แบบนี้ฮะนะสวยงามมากครับผม อ่ะต้นนี้ครับผมนะเป็นต้นที่แปดครับผมสวยงามแบบนี้ดูช่อครับเดินกำลังดีกำลังสวยกำลังงามครับผมนะใครอยากได้ต้นนี้เป็นต้นที่แปดนะครับรถนะวันนี้ให้รถโดยเฉพาะเลยครับใครที่ชอบนะฮะ หรือกุหลาบครับผมนะสวยๆแบบนี้มอบให้กับวันแม่กันเลยทีเดียวครับผมกับไม้สวยๆงามๆแบบนี้ครับ นะต้นที่แปดครับผมต้นนี้ ให้ดูกันแบบจุใจครับ ส่วนต้นนี้ครับผมนะเป็นต้นสุดท้ายครับต้นที่เก้าครับผมนะ ดูฮะ ฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับใครที่อยากได้ต้นนี้ครับผม เอาไปได้เลยครับเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทครับมีเพียงเก้ากระถางแค่นี้ครับผมนะหมดแล้วหมดเลยครับสำหรับโปรวันนี้นะฮะวันแม่แห่งชาติครับผมนะโปรนี้จะอยู่ถึงประมาณวันที่สิบห้านะครับผมใครรับโปรนี้ได้ราคาเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเลยทีเดียวครับกับไม้สวยๆต้นนี้นะฟอร์มใหญ่มากนะครับผมนะสวยครับผมนี่รถครับ ใครอยากได้ต้นไหนนะครับ ก็กดมาบอกได้เลยนะครับนะเรามีป้ายติดไว้ให้เรียบร้อยครับ ตามต้นนะ ใครที่สนใจต้นไหน คุยมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่ ครับผมนะ รถสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟถึงบ้านท่านครับ ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทครับผมนะ รวมส่งกันไปเลยครับผม เพื่อให้ทุกคนนั้นได้ไม้สวยไม้งามบ้านนายหัวครับ นี่ฮะนะแล้วไม้ฮะตัวอื่นเราก็มีครับผมนะ ดูได้กดติดตามได้เลยครับผม